อ้าวเริ่มยำกันแล้วครับบัด นี่ ยำหมองนี่พี่น้องนี่ เอายำนั่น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  เอายำยำ คุณแม่ข้างหลังข้างหลังผู้ผู้ผู้ ข้างหลังข้างหลัง นั่นนั่นนั่น
นี่มันยังยังเกิดกันเลย
โอ้ตาย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังสอง สาม นี่ล่ะ นั่นนั่น นี่ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ยำได้ไปยำมาแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา คุณปูขึ้นไปละปู
พี่พี่วันวันทั้งพี่
บ่ได้
ทั้งพี่ทั้งพี่
เอาแม่
นี่ตัวนี้ กำลังมวนกำลังมวนครับกำลังมวน ใช่ล่ะอีจะตัวใหญ่ๆ ใส่อ้วนเลย นี่ โอ้โหตัวนึง
อ่ะยกหันละเอาลงมา
อือหือ
เอา
เดี๋ยวแต่เปี้ยว
นี่นี่ก็ต้องขึ้นหันหัวมันติ่งแรงแรกกัน นี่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  โอ้โคตรหลายเลย สุดยอดเลยนะครับในมือนี้ ในมือนี้ เอาน้อยเดียว นี่คุณ อือ อือ
อ๋อเบิ้ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขนาดนี้
มาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วค่ะ
โอ้
ครับสิบ่คักปานใดเด้อพี่น้องเด้อ อดใจเบิ่ง วิธีของคนอีสานหากิน หากินแบบบ้านๆเฮา นี่มันว่ามีสุดตัวหนึ่งเลยอยู่หันหม้องเก่า หม้องเก่าหั่นล่ะอันนี้เด้หัวมัน อึ๊บ รุ่นนี้บ่มีการ เปิดเสียงพี่น้อง ย่ำอย่างเดียวนะครับ เฮ็ดแบบเดิมๆนะครับรุ่น ไอ้นั่นเปิดลำโพงเอามันดับครับพี่น้องรุ่นนี้บ่ดับครับยั่งคือเก่า อ่ะยั่งคือเก่า นี่นี่นี่ อื้อหือคลิปนี้คือยาวอยู่พี่น้องเนาะ กำลังมวน
มันอยู่ก็กา
อันนี้นี่นั่นนั่น อันนี้นั่นนั่นตัวนึง หมุนลงไปแล้วนี่นี่อยู่นี่ นี่นี่นั่นนั่นเฮ้ยนั่นละ พี่พี่พี่ตัวนึงลูกคุณไปแล้วคุณเดินหน้าไปแล้วคุณ เดินหน้าไปแล้ว ฮึฮึ ต้องเด็กหน่อยมายำเนาะ แม่นบุบุนี่ มุนนี่เลยได้บุ
เล่นน้ำปานยังแล้วไม่
<laughs> ต้องเด็กหน่อยมายำ ซุ่มได้เต้นอาหารดีเดียวมันมายำเนาะพี่น้องเนาะ นี่รายการนี่นี่ มักเต้นอาหารนี่ เนี่ยเอามันมายำนี่
มันเป็นวักมือ
โอ้หอนพี่น้องเอ้ย เอายำยำยำ พี่พี่พี่สองตัวพี่ พี่พี่
บ่รู้อย่างเลยอาจารย์
นี่นี่ตัวนึง ดูแล้วจะเวียนหัว <laughs> นี่นี่ตัวนึงข้างหลัง เอาเก็บ นั่นนั่นนั่นนี่ข้างหน้านี่ ข้างหน้า นี่ทั้งนี่ทั้งหางนี่นี่ข้างหลัง พูดพูด มาแล้วนั่นนั่นนั่นข้างหน้า เหมือนเราบ่ข้างหลัง นี่นี่นี่ข้างหน้าก็ต้องเขามา
ไม่เจออะไรมันออกแล้ว ก็ตีนเจ้านั่นนะ ไม่เหยียบแล้วเนี่ย ห้องน้ำน่ะนะ ลอยลงๆอยู่นั่น
ลอยลองลอง เอา ลอยลี่ลองเลยวะ ยำไม่ไหวเนี่ยไปยังดินี่
หัวขาไม่ยกขึ้นบ่ได้เลย
โอ้นั่นเขาป้าเขาดงแล้วนะ โอ้อุ๊บอุ๊บ อุ๊บ อุ๊บโอ้ย นี่นี่นี่ข้างล่างเขาหู โอ้ยเมื่อยพี่น้องเมื่อย <laughs> เพื่อจะได้กินเนาะ อ๋อ มวนนะครับ เอาพี่น้อง เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวบอที่ยำแมงซ่อนกันขาตั้งกล้องบ่ได้มานะครับ อ่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ เก็บบรรยากาศปันพี่ปนน้องเบิ้งนะครับ วิธีหายำแมงซ่อนนะครับ